โอซิลลุยมะกันเรอัลมาดริดเล็งซาลาห์อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป อัปเดตตลาดนักเตะล่าสุด ถึงแม้ว่าดีลใหญ่คงยากที่จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดการสแกนนักเตะในเดือนมกราคมนี้แต่เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะมีหลายดีลที่น่าสนใจเกิดขึ้นเช่นเดียวกันโดยในรอบนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของเมซุตโอซิลแข้งส่วนเกินของอาร์เซนอลมาอัปเดตนะครับรวมถึงคริสเตียน อีริกเซนที่อาจจะได้ร่วมงานกับกุนซือมาริชิโอ โปเปชิโนอีกครั้งนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเซร์คิโอ รามอสและโมเมด ซาลาห์อีกด้วยแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับเรามาหาคำตอบกันได้เลย Official OS Luver นะครับเซ็นสัญญาคว้าตัวแอนดี้คิงอดีตกองกลางดาวดังของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยดาวเตะในวัย 32 ปีย้ายมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว Official รูเบน วินาเกรสวิงแบ็กสำรองของวูลแฮมตันวันเดอร์ได้ย้ายไปร่วมทีมฟาเมลิกาสโมสรในลีกบ้านเกิดด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาล เรอัลมาดริดได้เล็งซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลเป็นแข้งเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่มาทอล์กสปอร์ต แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจับตาดูสถานการณ์ของซิเกลรามอสเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดโดยรามอสกำลังจะหมดสัญญากับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ที่มา ESPN Sport ทางด้านฮอตสเปอร์ไม่ต้องการที่จะขายหรือปล่อยยืมตัวเดเลอาลี่กองกลางดาวดังเลือดผู้ดีในเดือนนี้ที่มา Sky Sport อย่างไรก็ตามไก่เดือทองพร้อมที่จะโลเปาโล กาชานิกาผู้รักษาประตูสำรองชาวอาร์เจนตินาและเดนริโรสแบ็กซ้ายเลือดผู้ดีผลเทียมโดยในรายหลังนะครับกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรดังในตุรกีอย่างทรับซอนสเปอร์ที่มา Sky Sport โอเดน อิโกโลหัวหอกเซี่ยงไฮ้กินแลนด์เส้นหัวที่ปัจจุบันอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบสัญญายืมตัวกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในลีกกาตาร์และซาอุดิอาระเบียรวมถึงสโมสรในศึกพรีเมียร์อังกฤษที่ไม่เปิดเผยนามที่มาสกายสปอร์ต นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นที่จะเซ็นสัญญายืมตัวเบรนนอนวิลเลียมฟูลแบ็กดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาลที่มากาเชลตาเดโลสปอร์ต ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน 5 สโมสรที่ได้มีการติดต่อไปกับเอเย่นของดาบิดอาราบากองหลังตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกโดยหวังว่าจะเซ็นสัญญาฟรีนักเตะนะครับมาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้แต่ว่าเรอัลมาดริดก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวดาวเตะทีมชาติออสเตรียในวัย 27 ปีไปครอบครองที่มาฟาบริซิโอ โรมาโน บาร์เซโลนาได้ถอนทัพในการเล่นและตัวอาลาบ้าเนื่องจากสภาพการเงินของสโมสรไม่พร้อมที่มาเดลิเมล โอลิเวียชิลูหัวหอกเฟรนช์แมนของเชลซีจะไม่ย้ายไปไหนในเดือนนี้ถึงแม้ได้รับความสนใจจากยูเวนตุสก็ตามที่มาโก.com อาร์เซนอลกำลังพิจารณาขายสโคลติส ปาตาสตาปูลอสเซนเตอร์แบ็กจอมเก๋าชาวกรีซให้กับเจนัวภายในเดือนนี้และยังไม่ และพยายามที่จะโละเมซุตโอซิลจอมทัพเลือดเบียร์ให้ได้โดยเร็วที่สุดที่มาฟาบริซิโอ โรมาโน ล่าสุดโอซิลมีแววที่จะได้ไปค้าแข่งในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาโดยกำลังเจรจาอยู่กับทาง DC United ที่มาฟุตบอลลอนดอน อาร์เซนอลไม่มีแผนที่จะขายโมเมดเอลเลนีกองกลางทีมชาติอียิปต์ในเดือนนี้ถึงแม้นักเตะกำลังได้รับความสนใจจากเบซิตัสที่มาฟุตบอลลอนดอน พร้อมกันนี้ไอ้ปืนยาอาร์เซนอลกำลังเล็งสอยเอเลเมโนบูเอนเดียกองกลางดาวดังของดาริซิตี้แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอไปทับทามอย่างเป็นทางการที่มาฟุตบอลลอนดอน ดิโก้คอสตาอดีตของนักเชลซีเพิ่งถูกยกเลิกสัญญากับอังกฤษเมื่อปลายปีก่อน ต้องการที่จะกลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งโดยได้ปัดข้อเสนอจากสโมสรในลีกบราซิลและตุรกีทิ้งเรียบร้อยแล้วที่มาสกายสปอร์ต อัมซาชาวดีและเดมาไรเกสองแข้งเลสเตอร์ซิตี้ต่างก็ต้องการที่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียมในเดือนนี้ที่มาทอล์กสปอร์ต นาโปลีพร้อมพิจารณาขายอาคาเดอุสมิลิกส์หัวหอกทีมชาติโปแลนด์ ที่ราคา 15 ล้านยูโรประมาณ 555 ล้านบาทแต่โอลิมปิกมาเซยต้องการในราคาที่ถูกกว่านี้เช่นเดียวกับอันกอมเรต ที่มาฟาลิซิโอโรมาโน มาริโช โปเปชโนเฮดโค้ชคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงได้เล็งลูกทีมคนเก่าสมัยคุมท็อตแนมสเปอร์อย่างคริสเตียน อีริกเซนจอมทัพเลือดโคนมที่ปัจจุบันเป็นแข้งส่วนเกินของอินเตอร์มิลานและตกเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในการเสริมทัพ ที่มาสกายสปอร์ต ขณะที่อาจักอัมสเตอร์ดัมและวูแฮมตันวันเดอร์เลอร์ต่างมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียน อีริกเซนเช่นเดียวกันที่มาสกายสปอร์ตอิตาเลียน เวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังพิจารณาดึงตัวฟิลิเป้ อาร์เนชอนกองกลางเลือดสัญชาติบราซิลกลับมาจากสัญญายืมตัวที่ปอร์โตที่มาฟลาริซิโอ โรมาโน บาเยิร์นมิวนิกกำลังเล็งกระชากตัวโอมันริชาร์ดฟูลแบ็กดาวรุ่งของเรดดิ้งมาร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีการเริ่มพูดคุยกับตัวนักเตะกันแล้วที่มาเดอะเทเลกราฟ นี่คืออัปเดตข่าวนักเตะตลาดล่าสุดในเดือนมกราคมนี้นะครับ ก็ติดไปด้วยกันนะฮะกับสถานการณ์การซื้อขายนักเตะในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งก็เป็นตลาดเรียกว่าตลาดรอบ2นะฮะก็ ดีลใหญ่อาจจะยังไม่มีเกิดขึ้นในตลาดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดขั้นกลางของฤดูกาลนั่นเองนะฮะ แต่ยังไงแล้วก็อาจจะมีดีลที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นเมซุตโอซิลเนี่ยอนาคตที่ไม่แน่นอนเลยกับอาร์เซนอลซึ่งล่าสุดนะครับมีแต่ กูรูและก็เป็นศิษย์เก่าของอาร์เซนอลบอกว่าให้ขายเมซุตโอซิลไปซะนะฮะยังไงแล้วนะฮะตอนนี้กำลังเจรจากับสโมสรในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะฮะนั่นก็คือสโมสร DC United นะครับถ้าหากเมซุตโอซิลย้ายไปจริงๆก็จะได้ค่าเหนื่อยตามที่เขาต้องการนะครับเนื่องจากว่าลีกสหรัฐอเมริกาให้ค่าเหนื่อยแพงอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นการจบ การค้าแข้งหรือว่าแขวนสตั๊ดที่นั่นเลยนะครับเพราะโอซิลก็อายุเยอะแล้วนะฮะนั่นก็คือ33ปีนะครับก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะฮะที่ได้รับการจับตามองหรือว่าแฟนๆอยากจะทราบข่าวกันนะครับ ส่วนแฟนท่านไหนนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเกาะติดสถานการณ์ตลาดการซื้อขายนักเตะกันต่อในวันพรุ่งนี้นะฮะก็อาจจะทำให้ได้ชมกันในทุกๆวันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ